แนะนำแท็บเล็ต Android ที่น่าสนใจในปี 2023 อยากได้แท็บเล็ตดีๆสักเครื่องซื้ออะไรดีนะ ช่วงนี้มีแท็บเล็ต Android เปิดตัวใหม่กันเต็มเลยนะคะ ใครที่กำลังหาซื้อหาดูกัน เอาไว้สำหรับทำงานเล่นเกมดูหนังฟังเพลง หรือว่าสำหรับนักศึกษาเอาไว้จดงานเนี่ย ตอนนี้เขาเปิดตัวกันอยู่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแพรไหมจะมาแนะนำแท็บเล็ตที่น่าสนใจกัน จะมีรุ่นอะไรบ้างไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับ Xiaomi Redmi Pad Tablet ในราคาไม่ถึงหมื่นค่ะ กับสาย Entertain จัดเต็ม รุ่นนี้นะคะจะเด่นที่หน้าจอใหญ่ 10.6 นิ้ว ให้ความละเอียดมาที่ 2K ค่า refresh rate 90 Hz ใช้งานกันได้แบบลื่นๆเลย ส่วนลำโพงให้มา 4 ตัวจัดเต็มเรื่องเสียงนะคะ หรือใครสายเล่นเกมใช้งานก็ยังได้ชิป Helio G99 มาด้วย เล่นเกมได้แบบสบายๆ ตอบโจทย์สาย N ค่ะ ถือว่าจัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะกับ Xiaomi Redmi Pad ตัวนี้นะคะ แถมเขายังมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ นอกจากนี้เขายังรองรับ Micro SD card อีกด้วยสำหรับใครที่สายถ่ายรูปเยอะ ๆ เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเขาให้ค่าความละเอียดมาเท่ากันที่ 8 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เขาให้ใหญ่จุใจมาที่ 8,000 มิลลิแอมและชาร์จไวที่ 18 วัตต์ค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 7,999 บาทเท่านั้นสุดคุ้มค่ะ แท็บเล็ตตัวต่อไปมาต่อกับค่าย Honor กันบ้างดีกว่าค่ะกับ HONOR Pad 8 นั่นเอง ตัวนี้เขาให้มาเป็นสไตล์เรียบหรูเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้โลหะแบบ Unibody นั่นเองค่ะทำให้เขาเบาแล้วก็บางมาก น้ำหนักของเขานะคะจะอยู่ที่ 520 กรัมเท่านั้น แล้วก็บางที่ 6.9 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนใครสายดูหนังเล่นเกมต้องถูกใจตัวนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาให้หน้าจอขนาดใหญ่มาที่ 12 นิ้วเลย เต็มตาแล้วก็ความละเอียดชัดที่ 2K แถมยังได้ลำโพงถึง 8 ตัวเลยนะคะ จัดมาให้แน่น ๆ บอกเลยว่าเรื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอน ส่วนเรื่องชิปประมวลผลจะใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 680 รองรับการใช้งานได้แบบครบเลยค่ะ ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 7,250 มิลลิแอมที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 10 ชั่วโมงไปเลย แถมให้fast charge เร็วที่ 22.5 วัตต์ค่ะ ใครที่มีงบต่ำกว่าหมื่นยังจัดรุ่นนี้ได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้อยู่ที่ราคา 9,990 บาทค่ะ ส่วนแท็บเล็ตราคาไม่ถึงหมื่นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ จะมี Lenovo Xiaoxin Pad Pro 12.7 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เขาจัดเต็มมากทุกคน เพราะว่าเขาได้จอ LCD ขนาดใหญ่เต็มตา 12.7 นิ้วเลยค่ะ ค่าความละเอียดให้ถึง 3K ค่า refresh rate ลื่นๆเลยที่ 144 Hz เรียกว่าจอละเอียดและลื่นมากนะคะ แถมยังรองรับ HDR10+ และ Dolby Vision มาด้วย มาพร้อมกับลำโพง JBL 4 ตัวระบบเสียง Dolby Atmos เรื่องการดูหนังดูซีรีส์ก็คือเต็มตาสะใจเลยค่ะ ทั้งภาพและเสียงแน่นอน ชิปจะเป็นอดีตเรือธงตัวแรงอย่าง Snapdragon 870 จะเล่นเกมก็สบายๆ ได้แบตเตอรี่จุใจที่ 12,200 มิลลิแอมนะคะ ก็คือให้มาเยอะแล้วยังได้ชาร์จไวที่ 20 วัตต์อีกด้วย ส่วนถ้าใครสายทำงานก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ
Okay.
เพราะว่าเขาสามารถใช้คู่กับปากกา stylus แล้วก็คีย์บอร์ดได้ด้วย ตัวนี้นะคะเพิ่งวางจำหน่ายที่ประเทศจีนไปในรุ่นเริ่มต้นอย่าง RAM 8 GB ROM 128 GB ในราคา 7,600 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน คือทั้งสาย entertain สายทำงานก็ใช้งานได้แบบคุ้มมากกับเงินแค่นี้นะคะสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้ไว้อดใจรออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพรไหมว่าเขาต้องมาเร็วๆนี้แล้วละค่ะ แท็บเล็ตตัวต่อไปที่แพรไหมอยากจะแนะนำค่ะ นั่นก็คือ HUAWEI MatePad 11.5 นั่นเอง ตามชื่อแล้วนะคะ 11.5 ก็คือขนาดของหน้าจอนั่นเอง แล้วก็ให้ค่าความละเอียดมาที่ 2K และค่า refresh rate ที่ 120 Hz ค่ะ เรื่องน้ำหนักก็เบาเลย เพราะว่ามาเพียง 499 กรัมเท่านั้น แถมยังรองรับการใช้งานปากกา M Pen และคีย์บอร์ดเสริมนะคะ บอกเลยว่าสายทำงานนอกบ้านหายห่วงมาก แทนโน้ตบุ๊กไปพิมพ์งานได้เลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ยังรองรับระบบ Harmony OS 3.1 ด้วยที่เป็นระบบของ Huawei เขาเอง แล้วแถมยังมีแอปเอาไว้ใช้ทำงานมาให้ พร้อมทั้งรองรับการทำงานแบบ Multitask ที่มีแอป Huawei Notes มาให้ใช้ค่ะ ชิปที่ใช้ก็จะเป็น
Okay.
Snapdragon 7 Gen 1 RAM 6 GB ROM 128 GB แถมยังมีกล้องหน้าเป็นเลนส์วายขนาด 8 ล้านพิกเซลมาไว้ให้รองรับการประชุมออนไลน์ ที่มีลำโพงมาให้ทั้งหมด 4 ตัวรองรับ Wi-Fi 6 มาด้วยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้ใหญ่จุใจมาที่ 7,700 มิลลิแอมป์กับราคา 9,990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าทุกคนซื้อภายในเดือนสิงหาคมนะคะ เขาจะแถม M Pen มาให้ด้วยแพรไหมว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าปากกาหนึ่งมันก็หลายพันแล้วสำหรับใครสายวาดสายเขียนก็จัดไปเลยค่ะ แท็บเล็ตต่อไปนะคะ ขยับงบเป็นหมื่นต้นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ กับ Xiaomi Pad 6 ตัวนี้แพรไหมว่าน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าเขาทั้งหน้าจอลื่นลำโพงดี มีปากกาแถมยังชาร์จไวค่ะ แถมมากับหน้าจอใหญ่ขนาด 11 นิ้ว เป็นหน้าจอที่ให้ภาพสวยคมชัดความละเอียดระดับ 2K+ ปรับ refresh rate สูงสุดได้แบบจัดเต็มที่ 144 Hz กันไปเลยค่ะ แถมยังรองรับ HDR10 และ Dolby Vision ส่วนเรื่องเสียงก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ให้ลำโพงมาทั้งหมด 4 ตัวและ Dolby Atmos บอกเลยว่าสาย entertain หายห่วงแน่นอน และเขายังใช้ชิปเรือธงรุ่นก่อนอย่าง Snapdragon 870 และ RAM 8 GB หน่วยความจำภายในก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นคือ 128 GB และ 256 GB ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ใช้กันยาวๆกันที่ 8,840 มิลลิแอมป์เลยค่ะ แถมยังได้ชาร์จไวมาที่ 33 วัตต์อีกด้วย นอกจากนี้เขายังรองรับ Xiaomi Smart Pen Gen 2 และเคสคีย์บอร์ดอีกด้วยค่ะ ให้มาจัดเต็มขนาดนี้แล้ว ราคาอยู่แค่ 19,990 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่ง Xiaomi Pad ตัวนี้นะคะ แพรไหมกับพี่เก่งก็เคย Review เอาไว้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ มาปิดท้ายกับแท็บเล็ตเรือธงอีกรุ่นหนึ่งละกันค่ะ ใครที่มีงบสามารถขยับขึ้นมาเนี่ย จัดได้เลยค่ะกับ Samsung Galaxy Tab S9 Series ค่ะ เพราะรุ่นนี้เขาให้สเปคจัดเต็มมากที่สุดในบรรดาที่พูดมาเลยค่ะ แต่ละอย่างที่เขาให้มาเนี่ยระดับท็อปทั้งนั้นเลย ทั้งให้หน้าจอมาแบบ Dynamic AMOLED 2X ค่า refresh rate ที่ 120 Hz ในทุกรุ่นย่อยค่ะ โดยแต่ละรุ่นเนี่ยจะต่างกันที่ขนาดหน้าจอ เริ่มตั้งแต่รุ่นเล็กสุดที่ 11 นิ้ว 12.4 นิ้ว และ 14.6 นิ้ว ในตัว Ultra คือจอใหญ่สะใจมากทุกคน แถมพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Gen 2 และตัวเครื่องที่กันน้ำกันฝุ่น IP68 ค่ะ แถมยังได้ปากกา S Pen เป็นอุปกรณ์เสริมมาตรฐานในกล่องไม่ต้องหาเพิ่มเองเลยด้วย มีปากกาแบบนี้ก็ใช้งานแอป Good Note ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาแถมให้ใช้ฟรีในปีแรกค่ะ ในรุ่นนี้แพรไหมก็เคยลองจับให้ดูกันแล้วนะคะ ไปดูที่คลิปด้านบนได้เลยค่ะ ส่วนสเปคเขาอัปเกรดมาให้ขนาดนี้ราคาก็ต้องขยับขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 28,900 บาทค่ะ แต่ถ้าแลกกับสเปคจัดเต็มขนาดนี้ใครที่มีงบจัดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกแพรไหมหน่อยนะคะเผื่อแพรไหมจะไปตามบ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok แล้วก็ IG Sister กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย